อึดอัดจังเลยอะโอ๊ย แกะก็ยาก โอ๊ย เมื่อไหร่ไอ้บาสเนี่ยมันจะยกสมบัติให้เราสักทีจะได้ไม่ต้องใส่ท้องปลอมนี่แล้ว
นี่ บิวหลอกเราว่าท้องเหรอเนี่ย
ฮัลโหลค่ะที่รัก เมื่อไหร่จะมาหาคะ คิดถึงจะแย่อยู่แล้วนะ
เฮ้ย นี่บิวมีชู้เหรอเนี่ย มันเป็นใครกันอะ
ได้เลยค่ะ เขาจะรอนะ รีบมานะ ค่ะ บาย มาแล้วเหรอคะ คิดถึงจังเลยอ่ะ ทำไมมาช้าจังอ่ะ
อืมก็รีบมาแล้วไงจ๊ะคิดถึงเหมือนกัน มีเรื่องสงสัยเรื่องหนึ่ง ไอ้ชุดหมีเนี่ยเอาชุดหมีมาทำไมอ่ะ
อ๋อ ชุดเนี่ยเหรอคะ ฉันตั้งใจว่าจะเอามาเซอร์ไพรส์ไอ้บาสมันนะคะ มันจะกลับมาวันนี้อ่ะ
ฮะป้าจะกลับมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันกลับไวจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อืมไม่มีอะไรหรอกแค่แบบว่า อืม ถ้างั้น เรามาหาอะไรทำก่อนที่มันจะกลับมาดีไหมจ๊ะ หึ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อ้าวทำไมล่ะจ๊ะ
ก็ถ้าเกิดว่าไอ้บาสมันกลับมาเห็นเราอะเราจะซวยเอานะคะ คุณอย่าลืมสิ ว่าฉันเนี่ยยังไม่ได้สมบัติจากมันเลยนะ เอาไว้
อืม
ถ้าฉันได้สมบัติจากมันเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะรีบเลิกกับมัน แล้วก็มาอยู่กับคุณ
คุณพูดจริงเหรอ
อืม
คุณนี่น่ารักที่สุดเลยงั้นเราก็ออกไปข้างนอกกันเถอะ ดีไหม เออเออเดี๋ยว แล้วไอ้ชุดหมีเนี่ยคุณจะเอาไงอะลองใส่เลยไหม
ไม่เอาอ่ะ ฉันว่าฉันจะไปจ้างคนในหมู่บ้านมาใส่อ่ะ ถ้างั้นเรารีบลงไปดีกว่าค่ะ
อืม
ไป
นี่บิวกับฟิล์มมันกล้าทำกับฉันขนาดนี้เลยไอ้เพื่อนก็ชั่วแฟนก็เลวมันอยากได้สมบัติของฉันมากขนาดนั้นเลยใช่ไหมอย่าหวังเลยว่าจะได้สมบัติของฉันง่ายๆคอยดูแล้วกันแกจะไม่ได้สมบัติอะไรของฉันเลยสักอย่าง ทีนี้พวกแกเสร็จฉันแน่ วันนี้ผมไม่ได้กลับแล้วนะครับ
เฮ้ยโถ่เอ้ยบาสนายบาสไม่กลับมาทำไมไม่บอกว่าเสียอารมณ์หมด
อืมเอานะเราก็มาต่อกันก็ได้นี่คะไอ้บาสมันก็กลับพรุ่งนี้แล้วอ่ะเราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันสองคนไง
รออะไรล่ะ
วันนี้เชิญพวกแกสองคนมีความสุขกันไปก่อน แต่พรุ่งนี้ฉันจะจัดการพวกแกอย่างสาสมเลย
เฮ้ย มาแล้วค่ะ
เย้ <laughs>
ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ ฉันดีใจนะคะที่คุณเนี่ยออกมาจากกรมสักที ทีเนี้ยเราก็จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาสามคนพ่อแม่ลูกแล้ว
นั่นสิครับ ผมเนี่ยดีใจมากๆเลย ที่จะได้กลับมาอยู่กับคุณ อ้าวฟิล์ม นี่แกมาทำอะไรบ้านฉันเนี่ย
อ้าวเพื่อน ก็ฉันได้ข่าวไงว่าแกกลับจากกรมมาบ้านเนี่ยฉันก็เลยมาฉลองซะหน่อยไง
อ๋อเหรอ
เออ
ฉันก็คิดว่าแกมาหาเมียฉันสิ
บ้าพูดอะไรวะเนี่ยไร้สาระโอ้ย
บาสคะไหนๆฉันก็จะคลอดแล้วอะค่ะคุณจำได้ไหมคะคุณบอกว่าถ้าฉันมีลูกเนี่ยคุณจะยกสมบัติให้ฉันกับลูก
โอ้ได้สิครับ ไม่มีปัญหา แหม ผมไม่ลืมหรอกนะ คุณก็รู้นี่ว่าผมอะรักคุณกับลูกมากขนาดไหน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปทำเรื่องกันวันไหนดีคะ
งั้นเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปเนี่ยผมมีอะไรให้คุณดูด้วย งั้นเดี๋ยวผมมา
อะไรเหรอคะแล้วคุณให้ฉันทำไมอ่ะ
เนี่ยมันคือกล้องจิ๋ว เดี๋ยวคุณดูนี่แล้วคุณก็จะรู้เอง เออฟิล์ม แกดูด้วยดิ
เออบาสคะบาสฉันฉันขอโทษนะคะบาสฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกสัญญานะคะบาสนะ
คุณคิดว่าผมจะให้โอกาสไอ้คนที่มันนอกใจผมแล้วก็แกล้งหลอกผมว่าท้องเนี่ยนะ ผมจะบอกอะไรคุณให้นะจริงๆแล้วเนี่ยผมกลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วผมกลับมาเนี่ยผมก็เห็นคุณกับมันกำลังทำ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะเอาเรื่องพวกคุณตั้งแต่เมื่อคืนก็ได้นะแต่ที่ผมไม่ทำเนี่ยเพราะผมจะเอาหลักฐานมาฟ้องหย่าคุณกับชู้ของคุณไง
บาสคุณทำแบบนั้นไม่ได้นะฉันเป็นเมียคุณนะ
เมีย คุณยังกล้าใช้คำนี้อีกนะเอางี้แล้วกันเอาซะว่าถือว่าคุณเนี่ยเป็นเมียเก่าผมแล้วกันผมจะไม่ฟ้องคุณแต่คุณเนี่ยรีบเก็บของแล้วก็ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลยแล้วถ้าคุณมายุ่งกับผมอีกนะผมฟ้องคุณแน่
แต่บาสคะ
เชิญคุณจะออกไปดีๆหรือจะให้ผมเรียกตำรวจมาลากคุณออกไป
ไปก็ได้ ฟิล์มคะงั้นเราไปอยู่ด้วยกันนะคะไหนๆไอ้บาสมันก็รู้ความจริงแล้วอะเราไปใช้ชีวิตคู่แบบที่เราสองคนเนี่ยตั้งใจเอาไว้นะคะต่อไปเนี้ยเราก็ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆแล้วนะคะ
ไม่ไปเว้ย นี่ถ้าไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรก็เลิกคุยกันจะบอกให้ว่าฉันคบกับเธอเพราะว่าเธอมีทรัพย์สินจากไอ้บ้านไงถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาพอเลิกไปแล้ว
ฟิล์มคุณจะไปไหนอะ ไอ้เลว ฟิล์ม
อย่างน้อยฉันก็ได้หลุดพ้นแล้วก็ตาสว่างซะที หลังจากเนี้ยขอพักใจยาวๆโดยการไปเที่ยวรอบโลกเลยแล้วกัน